อันนี้เขาขายหยังเนาะ ข้างหน้านี่มีขายของเด้อค่ะเด้อ จอดซื้อทุกร้านเลยบ่ มีหยังสิขายนะเนาะ ร้านขายลูกชิ้น มีอะไรขายมั่ง มีส้มตำนะคะ ป้านี่เป็นร้านค้าแบบเล็กๆ เนาะค่ะนี่ หมดเลย มันมีหยังขายเนี่ย อุดหนุน อยากกินส้มตำไหมอะ บ่มีไผกินนำหั่นล่ะ สวัสดีค่ะ มาดามเมืองโพธิ์นะคะ ตอนนี้อยู่ตำบลนาโพธิ์นะคะ ตรงข้างหน้านี่เลยค่ะ อู้ แถวนี้น่าจะเป็นซุ้มขายของหมดเลยเนาะค่ะนี่ ซุ้มขายของ อ๋อ เขาปิดเบิดค่ะ แต่ถามว่าก่อนเหตุผลปิดคืออหย่างเนาะ หรือว่าเขาไม่เปิดอยู่แล้วนะคะ แต่มาดามเมืองโพธิ์นี่ผ่านมาแถวนี้แต่หลายๆ ครั้ง หลายๆ ครั้งแล้วนะคะนี่ ก็เห็นมีอยู่ร้านเดียวนะคะ ที่เปิดอยู่ อันนี้ก็เป็นร้านขายของเบิดบ่คะ เขาปิดบ่
จ้า เขาปิดค่ะ วันเขาเปิดแต่วันธรรมดา
ค่ะ
วันนี้โรงเรียนเขาปิด เขาก็เลยบ่ได้ออกมา
มื้อนี้วันหยัง มื้อนี้วันจันทร์เหรอวะ
วันจันทร์ค่ะ แต่ว่าโรงเรียนเขาหยุด
เอ้า มื้อนี้หยุดบ่
ค่ะ
เอ้า
ครูเขาไปประชุม
อ๋อ เฉพาะนาโพใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้ ต่อไปเปิดให้นักเรียนเนาะ ทางพู้นน่ะนักเรียนอยู่เลยค่ะ
ร้านน้ำเพิ่นไปธุระ ตะกี้เพิ่นก็เปิด
อ๋อ เพิ่นเปิดมืออยู่เนาะ
จ้า
ข่อยผ่านมาหลายเทื่อแล้ว มื้อใดเด้สิมีโอกาสไปซื้อร้านนี้ อ๋อ ส้มตำค่ะ ก็เป็นตำไทยเนาะมื้อนี้นะ
จ้า
ตำแซ่บๆ เลยเด้อจ้ะ
ก็แต่เขาไปนะ
มีหยังขายแน่ มีลูกชิ้นนะคะ มีลูกชิ้นนะคะ มีลูกชิ้นขายไม้ละ 5 บาท ไม้ละ 5 บาทเบิดบ่ค่ะ บ้านเราขายถูกนะเนี่ย ไม้ละ 5 บาทหมดเลย แล้วก็มีกับข้าวกับน้ำตรงนี้นะคะ มาแต่ดำนาแหละเพิ่นก็ได้
ตาหนึ่งเบิ่งแต่โทรศัพท์
เดี๋ยวอุดหนุนเพิ่นก่อนเนาะ
ของไอ้นี่เลยตำยังบัดนี้
อุดหนุนไว้ก่อน
ทอดลูกชิ้นนี่มัน
ชิ้นลูกชิ้น
ไปแล้วเด้อ ไปเด้อ จักบาท
4 5 6 7 8 9 10 91ออมสิน
แล้วมันนับไม่ได้จังหวัดสิ
นี่นะครับมีป้ายอยู่นะ องค์กรบริหารส่วนตำบลนาโพนะคะนะ
อันนี้เด็กดอกจอก
มายัง รถตกหลุม
อันนี้เท่าไหร่อะไร
ตกใจเบิด
จ่ายเลยนะ
ร้านค้าบ้านๆนะคะ
นอนอะไร
นี่แหละร้านค้าบ้านเฮาก็แนวนี้แหละค่ะ ต้องพูดก็เป็นร้านค้าและต้องพูดนะคะ
มีโทรศัพท์จะแต่งโทษของปอมึงมาพูดอยู่ตั้งแต่อื่นแล้ว
ตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ เห็นปะ ต้องพูดเขาขายยังอีบาทนี่ ซื้ออยู่สุดทาง เป็นตาแซ่บเด้อค่ะ
ใช่ค่ะเนาะบ้านไหนอย่าง เอาเมื่อวานก่อนค่ะเช้ามาเราซื้อของเรา เราซื้อข้าวเจ้าหรอ โจรให้บ้านม่วงขี่จักรยานจะมาลากของเฮาไปไปขายให้ยายนางเซย เออ แม่จะสอนกันเป็นไงแท้ เออจะเดี๋ยว เพิ่งนะอ้อยอ้อย
ตำไทยเด้อค่ะมันได้บ่กินตำปลาร้ามัน จักสิกินยามใดหั่นล่ะ
มาแล้ว
ใกล้เลยเด้อฝนนะคะ เต็มที่เลยตั้งเขาแล้ว ฝนน่ะ ได้แล้วค่ะฝนกำลังสิมาแล้วค่ะเด้อเบิ่งน่ะ แม่ค้ากำลังใส่ถุงให้อยู่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้สิตกนะคะ คงสิบ่ถึงเฮือนดอกเด้อบาดนี้ แต่บ่แน่ทางพุ่นมันแจ้งอยู่เนาะทางพุ่นมันแจ้งอยู่
ผู้สุมาบ่โตกะ
โอเค เนาะตกแถวๆนี้ล่ะ โอ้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  ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะตกเลยนะ เรียบร้อยมาถึงเฮือน <laughs> โอ้ยตายเรียบร้อย เรียบร้อยพี่น้อง มาดามเมืองโพธิ์ติดฝนอีกแล้ว ตาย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 เอ้ยติดฝน เรียบร้อยเรียบฝนแล้ว บ่ได้เมื่อ โอ้ยเนาะเซ็ตอยู่นี่ฮะ ร้อยเลย อะ ต้องรอให้ฝนหยุดก่อนจะหน่อย ให้มาซาก่อน
หัวสมพ่อ
เท่าไหร่คะ
40 บาท
บาท40 บาทคนจะกินเบิดบ่ คือหลายขนาดเนาะคน บักหลายหนึง กินซาฮอดมื้ออื่นพุ่นล่ะ <laughs> รสชาติอุ๊ยรสชาติสีสันงามขนาด
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ได้แล้วค่ะกลับบ้านนะคะฝนซาพอดีบานนี่ ไปแล้วนะคะ โอ้โหรถ โอ้ ไปแล้ว โอ้พี่น้องเลย เปียกเบิด เบิดเลย เด้อเบิ่งเด้อ ซื้อซอยแล้วก่อน จอดทุกร้าน
เออนั่นถุงหิ้วเอาไว้ใส่
เอ้ยเป็นยังเดี๋ยวกันไปจักบาทค่ะเนี่ย
ถ้าไอ้นี่โลละ100อันนี้ไข่ปลาอันนี้ไอ้140
140
เออ อันนี้90 บาท
90 บาทเนาะ
เออ
ตะปูแอปเปิล
แอปเปิลมีลูก10 บาท7 บาท20 บาท
โอ้นะคะ
สาลี่10 บาท
โอ้ ฝนกระตกจอดชั่วโมงเอารถไหม เลือใส่ก็ลืมแล้ว
อันนี้บอก 140
ค่ะ 140วันนี้100
ครับ
90 บาทจะว่าเมื่อกี้
อันนี้90 บาทตัวนี้มีเม็ด
อ๋อจะว่านะมันเหี่ยว
อันนี้มีเม็ด อันนี้มีเม็ด อันนี้บ่มีเม็ด
<laughs> อันนี้เด้
อันนี้60 บาทโลละ
เอาส้มดีกว่า เอา1 กิโลนะคะส้มหวานปะคะ
1 กิโล หวานส้มไต้หวัน
ส้มไต้หวัน
อันนี้ส้มไต้หวันของนอก
โอ้ของนอกมักของนอกไหมคือว่าอาจารย์ ของไทยก็เอาให้รอดกัน
เออ
<laughs> ครบโลปะ ป้าโถเปียกเบิด โอ้ คนบ้านมาดามเมืองโพธิ์อยู่ฟังพุ่นเด้อค่ะเด้อผู้สิฮอดนี่ก็พอแห้งละ
65 ได้ปะ
โอเคโอเค
65 บาท
65
ช่องไหนนี่
ช่างมาดามเมืองโพธิ์ค่ะป้าโถ
เอ อมา
สู้คือหยังนี่เด้อหนูน่ะ
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่เด้อผู้ใดอยากกินแถวนี้ก็ร้านนี้เด้อค่ะเด้อ
อยู่กุสุมาน
อยู่กุสุมานค่ะ ตรงนี้แหละค่ะตอนนี้ทั้งพ่อค้า
ยูเทิร์นยูเทิร์น
ทั้งพ่อค้าทั้งลูกค้านะคะตอนนี้เปียกมาลอกมาแลก
<laughs> เปียกมาลักมาลัก
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
เปียกมาลักมาลักช่องมาดามอะไรนะ
โอ้ เมืองโพค่ะโอ้
โอ้ เห็นแล้วเห็นแล้วดังเยอะ
ไม่ดัง โอ้ดังเยอะเนาะ
เออดังเยอะดังเยอะ
โอ้ยเพื่อสิฮอดเฮือนหนูซื้อไปทั่วละมันเลยบ่ฮอดจักเทื่อนี่อันนี้เต็มรถอยู่
เอ อ มาดามเมืองโพใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จะได้กดถูกใจคนบ้านเรา
เฮ้ยเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยเลย
มาดามก็ได้
เอาค่ะได้ไปกินคนละหนึ่งกล่องนะคะ
เออ
มัน
ขอบคุณครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะตอนนี้โทรศัพท์เปียกหมดแล้วเดี๋ยวจ่ายเงินเพิ่นก่อนเนาะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
นี่บอกมาดามเมืองโพธิ์นี่บอก
แม่นแม่นค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งแล้วค่ะนี่ค่ะนี่ อู้ค่ะขนาด ไปแล้วค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ อำเภอกุสุมานค่ะเดินทางกลับค่ะทางผ่านนะคะ โอ้ยฝนก็ตกใส่มาดามเมืองโพธิ์บัดนี้ โอ้เป็นยังค่ะสู้ตายคือเก่าค่ะ นี่วันที่ฝนตก แต่ลำบากนิดนึงนะคะนี่เห็นบ่ รถยาย โอ้ยฝนตกยายโอ้ย <laughs> ฝนตกเราก็ยังทำงานนะคะ เมื่อกันเมื่อกัน อู้ยามฝนตกเนี่ยลำบากเลยพี่น้อง กลับบ้านกลับซองอันนี้ฝนตกแห้งนะคะนี่ โทรศัพท์มีกันน้ำหรือเปล่าหรือบ่กันบ่รู้ค่ะรู้แต่ว่าท่ายค่ะ โอ้ยเฮือนซ่านกันเลยพี่น้องเอ้ย ไปทางไหนไปทางนี้ดีกว่า ไปทางนี้กัน กลับบ้านแล้วค่ะ เอ้ย กุสมานบ้านข่อยเด้อนี่นะ เป็นทางผ่านค่ะผ่านจุดนี้ละก็กลับบ้านเลยนะคะ ยายอยู่บ่เนาะ ป้าเพื่อนหลังนี้หลังคาเปิดไว้แล้วไหม เขาอยู่จังใดบัดนี้ โอ้ข้างล่างก็อยู่บ่ได้แล้ว โอ้ฝนก็ตกตลอดทางเลยบัดนี้เนาะ ผ่านวัดแล้วค่ะ ฝนตกหำๆแล้วค่ะ <laughs> ตอนนี้เปียกมาเลยเด้อมาดามเมืองโพธิ์นะบ่แม่นว่าเปียกนะเปียกทั้งหมดเลยนะคะ แต่เฮาก็ต้องต่อไปค่ะ แต่ขออย่าให้กล้องเสียเด้อค่ะ ถ้ากล้องเสียมานี่ก็ยากอยู่แล้วเฮ็ดงานนะคะ ย้อนจอดซื้อของไปเรื่อย มันก็เลยแบบล้านิดนึงค่ะ ฝนก็เลยตกห่ำใส่ค่ะ โอ้ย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  คลิปนี้มาดามเมืองโพธิ์ขอจบเพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อ อยู่ดีมีแฮงเลยค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพธิ์ทำคลิปต่อๆไปเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ